ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ วันที่นะจะเปิดตัวแฟน พร้อมไหมคะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วที่รักเอาแล้วนะ หนึ่ง สอง แต่กลับมาก่อนกลับมาก่อนมันต้องเล่นเม็ดกันนิดนึงให้คนแบบโอ๊ยด่าไม่ได้ไม่ไรจะหยุดเล่นเม็ดเพราะวันนี้เราจะเปิดตัวแฟนค่ะแต่จะเปิดแค่ เปิดแค่ วันนี้เราเลยจะเปิดแค่ฟันก่อนอย่างที่นัทบอกค่ะถ้าเราจะเปิดตัวแฟนทั้งทีเนี่ยต้อง perfect วงเล็บในมุมมองความคิดของนัทอะเนาะเปิดไปคนก็โอ๊ยบ่นอีกและอย่างหนึ่งคือต้องได้เงินวันนี้เข้าแล้วสปอนเข้าแล้วสปอนเข้าแล้วแต่เข้าแค่ฟันวันนี้นะก็เลยจะพาคุณพ่อนะคะมาทำฟันค่ะให้หล่อ perfect ที่สุดก่อนที่จะเปิดทางหน้าไงเออ MDC Dental Center by Mediclass สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ฝากด้วยค่ะอยากให้แฟนแบบฟัน perfect ที่สุดแล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน
เลยค่ะ
MDC Dental Center แล้วนะคะที่นัทเลือกให้แฟนของนัทนะคะมาทำฟันที่นี่เนี่ยเพราะที่นี่เป็นศูนย์ทันตกรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของวีเนียร์หรือเรื่องของการทำรากฟันเทียมความปังที่สุดเลยอะคือหมอฟันอะต้องมาเรียนทำฟันที่นี่นะคะเพิ่มเติมในนี้เฉพาะทางอย่างวีเนียร์หรือการทำรากฟันเทียมดังนั้นถ้าแฟนนะจะต้องทำที่ไหนสักแห่งก็ต้องเป็นที่ที่ปังที่สุด perfect ที่สุดอย่าง MDC Dental Center ค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
จริงน่ารักมาก
Welcome คุณสกายสกายสกอต
หยุด
เนี่ยแล้วพ่อพูดสับกระเทยอ่ะแล้วคนชอบแซวว่าคือพ่อเป็นกระเทยหรือเปล่า
เป็น
โอเค เดี๋ยววันนี้เปิดตัวฟันนะ
โอเคค่ะ
ถามนะรู้สึกยังไง
ปกติไม่ค่อยแบบค่อยเป็นคนชอบทำฟัน กลัวอันดับแรกเลย
อืมสักมาทั้งตัวแค่นี้กลัว
กลัวเข็ม
แต่เข็มสัก
ไม่กลัว <laughs> แต่รู้สึกดีมากเพราะว่าแบบมีแฟนแบบใส่ใจอ่ะดูแลสุขภาพให้เราด้วย แล้วฟันก็สำคัญมากสำหรับชีวิต
ค่ะ
เพราะว่าแบบการกินอาหารอะไรแบบเนี้ยยิ่งเราแก่ฟันก็ยิ่งสำคัญสุดๆ
อ่า ครับผม
ขอบคุณนะคะ
อืม อยากให้พ่อ perfect ที่สุด ห้องเอ็กซเรย์คือใหญ่มาก แล้วเป็นเครื่องมือที่ล้ำที่สุดในวงการทันตแพทย์ตอนนี้เลยนะคะครบจบในที่เดียวไม่ต้องมาเวลาจะเอ็กซเรย์เนี่ยต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งที่ MDC คือมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบค่ะทั้งประหยัดเวลาแล้วก็ล้ำสมัยมากๆสู้ๆค่ะคุณพ่อ
ปิดประตูนิดนึงนะคะ
ค่ะ อยากเข้าไปอยู่ด้วยอ่ะอยากให้กำลังใจแฟนได้ไหม
<laughs> มันเป็นแสงรังสี
ผลเอ็กซเรย์ออกมาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ ซี ที สแกนค่ะ
อุ้ยลดมากเลยอ่ะเอาจริงๆเมื่อก่อนอะเวลาไปเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยต้องรอเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ดูอันนี้คือล้ำมาก สองพันยี่สิบสี่ มีจริง
สวัสดีครับทันตแพทย์นทีธร พฤกษ์วัชรกุลนะครับหรือหมอวินนะครับก็เป็นทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมประดิษฐ์และก็ทันตกรรมเพื่อความสวยงามนะครับหรือตัววีเนียร์นะครับแล้วก็ตัวรากฟันเทียมครับที่ MDC Dental Center ครับ
พี่หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองคนเลยครับ
พี่หมอสบายดีนะคะ
สบายดีเจอกันอีกแล้วสำหรับ
เจอกันอีกแล้ว
การที่น้องนัททำวีเนียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยพาคนรู้ใจมาทำด้วย
มาทำด้วยต้องฝากพี่หมอด้วยขอเล่าก่อนว่าพี่หมอวินเนี่ยก็เป็นคนทำวีเนียร์ให้นัทเองนี่กี่ปีแล้วนะพี่หมอ
ยินดี โอ้น่าจะสองถึงสามปีแล้วสองสามปีแล้ว
สองสามปีเนาะแต่นี่ค่ะคือ perfect มากการทำศัลยกรรมที่หนูว่าคุ้มที่สุดในชีวิตแล้วนะคือทำวีเนียร์ทำเลสิกแล้วก็ทำจมูกเรียงมาอย่างเงี้ยคุ้มที่สุดในชีวิตละจริงๆ
อันนี้ก็เป็นภาพที่เราถ่ายกันเพื่อที่จะใช้ในการประเมินหรือ consult นะครับว่าเราควรจะออกแบบรูปร่างฟันยังไงเพราะถ้าเกิดเรามองแต่ฟันอย่างเดียวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำฟันให้สวยเลยหรือเรายิ้มให้สวยได้
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมององค์ประกอบอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบรูปปากยิ้มออกมาแล้วเห็นฟันกี่ซี่บ้าง
อ่า
อ่าถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะทำวีเนียร์ถึงซี่ที่เรายิ้มเราเห็นอ่า
ชี้ยิ้มเห็นเยอะนะเนี่ย
เห็นค่อนข้างเยอะอันนี้ปลาปลาไปแล้วแปดซ้ายกับขวา
อุ้ยนางงามมากคุณพ่ออืมยิ้มกว้างมาก
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราทำแค่แปดไอ้ตรงช่องที่เป็นสีดำตรงนี้มันก็จะกว้างมันก็จะดูเหมือนกับโหไปเหมือนฟันเราหายทั้งที่จริงๆแล้วฟันเราไม่ได้หาย
อ๋อมันจะโหวไปใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในกลุ่มคนไข้บางคนที่อยากให้ยิ้มออกมาแล้วเห็นฟันจนครบเราก็ต้องทำเสริมออกมาเพื่อให้มันเต็มได้มากที่สุดจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะมองข้ามตรงจุดนี้ไปแต่มันคือส่วนที่ทำให้รอยยิ้มของเรามันสมบูรณ์แบบที่สุด
อ่า ค่ะ
แต่ว่าปัญหาของน้องสกายเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่าเราจะเห็นว่าฟันซ้ายขวาเนี่ยมันสูงไม่เท่ากันพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเลือกแล้วว่าเราจะทำให้ฝั่งนี้มันยาวมากขึ้นหรือว่าจะทำให้ฝั่งนี้มันสั้นลงอ่ะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะพิจารณาจากกรอบหรือรูปปากของเราก่อน
โอ้ ค่ะ
หมอก็รู้สึกว่าฝั่งนี้มันดูสั้นไปเราก็ต้องเสริมขึ้นมาให้รับกับแนวของริมฝีปากงั้นจะทำวีเนียร์ให้สวยได้ต้องดูรูปปากเป็นส่วนหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นการที่เก็บข้อมูลในช่วงแรกในการประเมินในเรื่องของกรอบของรอยยิ้มเนี่ยสำคัญใช่ต้องละเอียด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ตอนแรกหนูคิดแค่ว่าป้าแบบเขาเป็นคนทานกาแฟแค่อยากให้ฟันขาวขึ้นแต่ปรากฏว่าพอมาปรึกษาจริงๆมันมี
อืมอืมขาวขึ้น
detail ที่แบบมากกว่านั้นมากๆเลย
detail เยอะ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยพอเราได้รูปร่างประมาณนี้แล้วว่าเราจะมีไอเดียว่าเราจะเสริมความยาวฟันเท่าไหร่รูปร่างฟันเป็นยังไง
ค่ะ
เราจะต้องทำการสแกนตัวฟันในลำดับถัดไป
อืม อ๋อค่ะ
เพื่อที่ว่าจะเอาข้อมูลสองส่วนนี้มา merge กันสร้างโมเดลต้นแบบมาโมเดลหนึ่งรูปร่างฟันหรือต่างๆเนี่ยอย่างที่มันเคยทำมาแล้วมันก็จะมีให้เราสามารถที่จะเลือกแบบได้เป็น reference ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันต้องเกิดขึ้นจากแบบที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราเองด้วย
อ๋อ
บางอย่างที่เรารู้สึกว่าฟันนี้น่าจะสวยแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับรูปปากของเราก็ได้
มาสู้ๆ
สู้ใจ
คือต้องบอกว่าที่นี่นะคะไม่ใช่แค่ทำวีเนียร์ได้อย่างเดียวนะคะแต่ว่าสามารถทั้งทำวีเนียร์รักษารากฟันเทียมหรือฟันปลอมคือทำได้หมดจบที่นี่ได้เลย โอ้โหที่ เอ็ม ดี ซี คือเวอร์มากเนี่ยคือขึ้นภาพสแกนเลยที่เมื่อกี้เราเพิ่งไปเอ็กซเรย์มานะคะ จะได้ทำแผนการรักษาได้แบบตรงจุด แล้วก็เห็นไปพร้อมๆกันทั้งคุณหมอแล้วก็คนไข้ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวเองอ่ะคบกับพี่กายมา ก็ไม่ได้คิดว่าฟันเขาจะแบบมีปัญหามากจนน่าเกลียดใดๆนะ แต่ถ้าจะเอาความ perfect อ่ะมันยังไปได้อีกมากๆเลยอ่ะนะพอมันมี ทรี ดี สแกนเนี่ยมันทำให้ทำงานง่ายมากเลยเนาะพี่หมอเนาะ
ใช่ครับแล้วเราสื่อสารกันง่ายมากขึ้นจะได้เข้าใจมากขึ้นในการวิจัย
เพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนคือหมอบอกคนไข้คนไข้ก็ไม่เห็นภาพ
ใช่
แต่อันเนี้ยคือเห็นไปแบบพร้อมๆกันมากอ่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ดีแล้วก็เห็นทุกอย่างชัด
ดีมากค่ะ
แล้วเราใช้ข้อมูลนี้แหละครับในการที่เราไป merge กับภาพถ่ายที่เป็น ทู ดี ตรงนั้นและสร้างเป็นโมเดลต้นแบบขึ้นมา
ไหนๆมาแล้ว วันนี้ก็เลยกะว่าจะมาเคลียร์ช่องปาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะขูดหินปูนด้วย ก็ฝากพี่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นหมออีกหนึ่งท่านนะคะ เขาบอกว่าเป็นพี่หมอฟันที่หล่อมากๆ
ไม่ต้องไม่ต้อง อย่าอย่า
อุ๊ยเอาแล้ว
ทักทายเฉยๆ
ปัง
สวัสดีครับทันตแพทย์ชิษณุรัฐวินจีระนะครับก็เป็นหุ้นส่วนของศูนย์ทันตกรรม
จบ
เอ็ม ดี ซี เช่นกันครับอีกคนหนึ่ง ครับผม
ใครที่บอกว่ากลัวหมอฟันไม่ต้องกลัวเลยค่ะถ้ามาที่นี่ฝากไป
ทำฟันมันเจ็บมากไหมคะพี่หมอ
ไม่ต้องกลัวที่นี่เราทำไม่เจ็บอยู่แล้วนะครับเราค่อยๆทำให้
พี่หมอบอกว่าเดี๋ยวค่อยๆทำให้อ่ะลดอ่ะ
เรากำลัง sexual harassment คุณหมอนะคะ
ไม่เราพูดเฉยๆ เราไม่ได้ sexual harassment ใช่ไหมพี่หมอเนาะ
อ๋อ
ถ้าหนูมาทำพี่หมอจะบอกว่าค่อยๆอ้าไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึงอะไรอย่างนี้
กูมาทำฟันที่นี่แหละ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่หมอ
มีสองซี่นะครับที่ต้องรักษารากนะครับ ฟันบนเนี่ยมันมีรอยผุอยู่เนาะแล้วก็มีหนองที่ปลายรากฟันแล้ว การรักษาของเรานะครับก็คือจะลงไปล้างในคลองรากฟัน แล้วก็อุดแล้วก็อุดคลองรากฟันให้เหมาะสม ไม่ให้เชื้อโรคในคลองรากฟันเนี่ยมันออกมากวนกระดูกรอบๆนี้อีกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไอ้หนองเนี่ยประมาณสักหกเดือนถึงปีหนึ่งมันจะค่อยๆหายไปเองนะครับแต่ระหว่างนั้นข้างบนเนี่ยเราก็ทำครอบทำอะไรไปนั่นคือการรักษารากฟัน
ใช้เวลานานไหมครับ
การรักษารากฟันเนี่ยจริงๆแล้วอะครับต่อครั้งเนี่ยเราใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่งการรักษารากฟันก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณประมาณนี้ อืม
หลังจากที่ได้คุยกับพี่หมอปุ๊บก็เอ็กซเรย์ฟันเสร็จก็ รักษารากฟันสองซี่แล้วก็เคลียร์ช่องปากที่มีฟันผุเคลียร์ออกให้หมดเลยอะไรแบบเนี้ยแบบพวกมีหนองพวกมีอะไรก็จะเคลียร์ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีครับซี่ที่ลึกมากก็ต้องรักษาประมาณสองอาทิตย์พรุ่งนี้ก็อาจจะกรอฟันเตรียมตัวทำวีเนียร์อีกทีครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาฟอกสีฟันกันนะคะ ก็ฟอกสีฟันเราก็จะฟอกทั้งหมดประมาณ สาม รอบ รอบละประมาณ สิบห้า นาที อาการก็อาจจะมีอาการเสียวฟันได้นะคะ คนไข้อาจจะมีเสียวฟันได้ตั้งแต่รอบที่ สอง รอบที่ สาม อาการเสียวฟันก็จะเสียวสัก หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นจนหายเป็นปกติค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกหมอก็จะเทียบสีฟันก่อนฟอกก่อนนะคะ คิดว่าสีฟันของคุณสกายน่าจะสักประมาณเฉด เอ สามจุดห้า เดี๋ยวส่วนใหญ่หลังฟอกสีฟันก็จะขาวขึ้นสักประมาณ หนึ่งถึงสาม เฉดค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังฟอกก็เรามาดูกันว่าจะขาวขึ้นขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีฟันเนี่ยขาวขึ้นขนาดไหนเนาะ จากเดิมก็เป็น เอ ส สามจุดห้า นะคะ หลังจากฟอกเสร็จก็หมอว่าขาวขึ้นเยอะเลยค่ะ น่าจะประมาณเฉดเป็น เอ หนึ่ง ค่ะ
ที่รักจ๋าเสร็จแล้วจ้ะ
เป็นไงบ้างหนูไม่ได้ไปเฝ้าเลย
เอามาพาดไปครึ่งปากชา
มันชาอยู่ใช่ไหม
ใช่จ้ะสวยจัง
ขอบคุณค่ะก็เนี่ยแต่งตัวไปงานเอแคร์เลยไม่ได้ไปเลย
ไม่เป็นไรจ้ะจะเจอกันที่นู่น
ไหวใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บเลยจ้ะวันแรกน่าจะยังไม่เจ็บครั้งแรกก็กลัวกว่าที่คิดแต่สุดท้ายแล้วมันไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็รอผลอีกทีนะจ๊ะว่าแบบต้องทำยังไงต่ออัปเดตเดี๋ยวพี่หมอจะอัปเดตอีกทีนะจ๊ะ จ้าจุ๊บๆจ้ะ
ขอโทษนะรอบที่เราไม่ได้มาเป็นเพื่อนรอบนี้มาแล้วเพราะว่ารอบนี้สำคัญเลยนะคะเดี๋ยวเราจะฟังแผนของพี่หมอนะคะว่าจะใส่วีเนียร์ทรงไหนให้คุณพ่อ
ช่วงไหนดีจ๊ะ
เขามีให้เลือกหมดเลยนะทั้ง Hollywood style exotic style แต่ว่าอย่างคุณพ่อนะอยากได้แบบมีเขี้ยวไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ exotic อยู่แล้วนี่
แต่เดี๋ยวต้องไปเจอหมอก่อนอุ้ยพี่หมอมีภาพตัวอย่างให้ดูแล้วอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้คือเรียกว่า simulation simulation คือการให้เราเห็นผลของการรักษาก่อนเริ่มรักษา
ค่ะ
มันจะจบมาเป็นแบบไหนประมาณไหน แล้วก็ทำให้กระบวนการรักษาเนี่ยมันคาดเดาผลการรักษาได้ง่ายขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัวโมเดลที่เป็นของจริง
โอ้มาแล้ว
ใช่ครับ อันนี้คือหลังจากที่เราได้ภาพ simulation นี้เราก็เอาไปสร้างตัวโมเดลต้นแบบนี้ขึ้นมา เพื่อที่ว่าวันนี้เราจะเอาโมเดลต้นแบบนี้ใส่เข้าไปลองจริงๆแต่ก่อนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเรากรอ
อ่า
กรอไปเลย
เข้าไปเท่าไหร่ แต่เนี้ยคอมพิวเตอร์สามารถคัด
ค่ะ ก็คือหลายคนบอกว่าโอ้ยอยากทำวีเนียร์แต่ว่ากลัวต้องเสียเนื้อฟันเยอะนั่นนู่นนี่นวัตกรรมล่าสุดตอนนี้ก็คือกรอออกน้อยมากเนาะพี่หมอตอนนี้ฉีดยาชาเสร็จแล้วนะคะพี่หมอก็ถ่างปากที่เรียบร้อยเพื่อถ่ายเก็บภาพฟันแบบละเอียดจะชัดอีกทีนึงแต่เห็นกล้องหมอฟันทีไรคือว้าวทุกที
ใช่ครับ
คือมันเวอร์มากพี่หมอหนูทำ production house นี่ยังไม่มีกล้องเวอร์ขนาดนี้เลยกล้องหมอฟันนี่กี่บาทคะ
รวมแล้วน่าจะเกือบสองแสนได้
อ่ะเราจะเริ่มกรอฟันแล้วนะคะซึ่งหลายคนที่สงสัยว่าแบบเวลาทำวีเนียร์เนี่ยต้องถูกกรอฟันออกแค่ไหนยังไงเดี๋ยวจะเห็นกันแต่ส่วนตัวนั้นนะจะบอกเลยว่ากรอไปสุดท้ายพอเราทำเสร็จอะเราไม่ได้รู้เลยว่าเนื้อฟันเราเหลือมากน้อยแค่ไหนเราก็ใช้ได้ชีวิตได้ปกติมากๆเพราะตัวนั้นเองก่อนหน้าก็เป็นคนกลัวเหมือนกันว่าโอ๊ยกรอฟันจริงออกไปแล้วมันจะใช้ชีวิตยังไงคือพอใส่วีเนียร์ไปอะก็ลืมฟันจริงไปเลยพี่หมอก็แบบไม่ซีเรียสอะ
จริงๆแล้ววีเนียร์คือการทำลักษณะที่เรากรอแต่งเนื้อฟันน้อยอยู่แล้วไม่เท่าครอบฟันแต่ก่อนเนี่ยจะทำให้สวยคือทำครอบฟันเลยคือกรอรอบด้านเลยแต่พอเป็นวีเนียร์ปุ๊บเนี่ยเราจะเลือกด้านที่กรอได้ละอ่าแล้วเราก็จะ keep เนื้อฟันบางส่วนไว้ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกรอทั้งหมด
อ๋อ ทั้งหมดอ่า
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็กรอฟันเสร็จแล้วนะคะซึ่งให้เห็นเลยว่าเปิดช่องฟันน้อยมากเอาจริงๆไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนที่หลายคนจะเข้าใจว่าต้องเหมือนเป็นฟันฉลามฟันหนูแบบเหลือเล็กๆเนี่ยก็คือเจียฟันไปแบบนิดเดียวเอง ไหนดูฟันเร็วเป็นไงมั่งโอ้ยที่รักฟันแบบสะอาดมากอ่ะ
จริง
อันนี้แค่ชุดทดลองนะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวของจริงมันก็จะแบบธรรมชาติกว่านี้เนาะพี่หมอ
แยกซี่ฟัน
เออแยกซี่ฟัน
อ่าแยกซี่ฟัน
แล้วเดี๋ยวอยากมีเขี้ยวเดี๋ยวมีเขี้ยวให้นี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับโปรเจกต์การทำวีเนียร์เปิดฟันของคุณพ่อ เจ็ดวันที่ผ่านมาเราใส่เป็นชุดสำรองผลที่เกิดขึ้นก็คือวันที่เท่าไหร่ฟันแตกนะ
วันที่สาม
วันที่สามเนี่ยอยู่นางนอนอยู่เด้งมา <gasps> ฟันแตกฟันแตกก็คือแบบมันจะแตกออกมาได้นะเพราะเป็นชุดสำรองแต่รอบนี้แหละของจริงละจะไม่แตกเลยมา วันนี้ของจริงแล้ว
ของจริงแล้วของจริงแล้ว
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้การทำวีเนียร์คือไม่ได้กินเวลานานเหมือนเมื่อก่อนละ
ใช่ครับใช่ครับ
เร็วมากสามสัปดาห์ทุกอย่างจบ
ใช่ครับค่อนข้างไวมากแล้วก็ในบางเคสที่คนไข้อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะ
ค่ะ
book ตารางล่วงหน้าไว้ได้เลย
อ่า
อ่าเพราะบางทีสมมติว่าถ้าเรา book เป็นครั้งเดียวอย่างเงี้ยบางทีมันจะหาครั้งถัดไปเนี่ยยากในบางครั้งเรื่องของเวลาแต่ที่เราสามารถ
ค่ะ
book ครั้งที่หนึ่ง สอง สามล็อกทั้งคู่
ล็อกไว้เสร็จเลย
เรียบร้อยเลยครับ
อุ้ย
นี่ค่ะวีเนียมาแล้วค่ะ
ของจริงมาแล
คุณหมอ้
วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะต้องบอกว่าซึ่งเป็นแลบที่เป็นตัวแม่มากเรื่องของวีเนียร์นะคะอย่างฟันนั่นเองเนี่ยวัสดุนี้ก็มาจากแลบนี้เหมือนกันเนาะค่ะดีใจที่เจอกันอีกรอบนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะมาค่ะพี่หมอพร้อมละ
โอเคครับลุย
ลุย ตอนนี้นะคะ วางวีเนียร์เสร็จเรียบร้อยจะบอกว่ารอยยิ้ม perfect มากพี่หมอแต่เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้นะคะในการทำวีเนียร์คือวันนั้นเราเลือกสีกันไปละซึ่งตอนนี้ค่ะสีที่เลือกคือมันสวยมากมันพอดีกับฟันล่างสุดๆแต่เวลาที่เพื่อนๆมาทำวีเนียร์กับพี่หมอวินนะคะสมมติลองแล้วปุ๊บเฮ้ยอยากให้มันสว่างขึ้นอีกหรือว่า drop ลงอีกเนี่ยสามารถแก้ได้เดี๋ยวนั้นเลยโดยการขึ้นอยู่กับสีกาวที่จะติดด้วยเนาะพี่หมอ
ด้วยครับมีส่วนช่วยได้เลยครับ
ค่ะ เลิศเสร็จแล้วไหนยิ้มโอเคเป็นไงบ้างคะ
ชา
พูดไปหน้าเบี้ยวไปเพราะว่าปากชามากเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันว่าเคสนี้เป็นไงบ้างเนาะพี่หมอ
จริงๆแล้วตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยดูเหมือนเคสที่ง่ายไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าในจริงๆมีปัญหาที่ซ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะเนาะเราก็ไล่เคลียร์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟันที่ต้องมีการรักษารากฟันก่อนมีการทำครอบฟันมีถอนฟันรวมถึงเราจะมีการฟอกสีฟันก่อนทำวีเนียร์เพื่อปรับสีพื้นของฟันให้มันมีความสว่างขึ้นมาเพื่อให้การทำวีเนียร์เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับรวมถึงในเคสนี้ปัญหาหลักๆจะเป็นเรื่องของ plane ฟันที่จะมีความเอียงไม่สมมาตรกันแต่ว่าการทำวีเนียร์เนี่ยมันทำให้เราสามารถปรับในส่วนของฟันและก็ plane ฟันทุกอย่างให้กลับมาตรงเหมือนเดิมได้ให้เข้ากับกรอบปากหรือรอยยิ้มของคนไข้ได้งั้นเคสนี้ก็สามารถจบทุกอย่างได้อย่างสวยงามนะด้วยความที่เรามีเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลนะครับเข้ามาช่วยเหลือในการที่ทำให้เราเห็นภาพสุดท้ายนะครับของการรักษาได้ก่อนที่จะเริ่มนะครับรวมถึงเรามีช่างทันตกรรมที่มีความเก่งนะครับแล้วก็มีฝีมือนะครับเราผนวกสองส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นเกี่ยวข้องกับ handcraft รวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับทางดิจิทัลเข้ามาไว้ด้วยกันทำให้ผลงานออกมาเนี่ยมันตอบ สนองกับความต้องการของคนไข้ได้อย่างถูกต้องและตรงประเด็นที่สุดนะครับ เคสนี้ก็จบทุกอย่างได้ด้วยดีนะครับ
ทาดาเสร็จแล้วโหหล่อขึ้นมาก
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะความรู้สึกหลังทำวีเนียร์เสร็จแล้วที่ เอ็ม ดี ซี เป็นไงบ้างคะ
ครั้งแรกกลัวมากกลัวแบบกลัวหมอฟันแต่แบบพอมาทำก็เซอร์ไพรส์คือไม่เจ็บเลยอันดับแรกไม่เจ็บแล้วหมอละเอียดทำดี
แต่ต้องบอกภาพเปลี่ยนไปเลยอะคือตอนแรกนะคะฟันของพี่การเนี่ยก็จะมีปัญหาฟันไม่ค่อยเท่ากันแต่อันนั้นเราก็ไม่ค่อยเห็นหรอกถ้าไม่ได้ยีเยอะๆแต่สิ่งที่นัทอยากให้เขาทำเนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันมีความฟันเหลืองแล้วก็ฟันเล็กซึ่งมันยังหล่อได้อีกอะคือมันยังแบบไปได้อีกแล้วเรื่องของฟันเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าทำแล้วมันจะเปลี่ยนมากๆตอนนี้ทำปุ๊บก็ดูแบบเป็นคนสะอาดสุขภาพดีซึ่งจริงๆบางทีคนเราอาจจะสะอาดมากอยู่แล้วนะแต่พอสีฟันมันเหลืองเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนแบบไม่เนียบแต่ตอนนี้พอทำวีเนียร์มาปุ๊บในยิ้มสิฮะ เป๊ะมากแต่ต้องบอกว่านางอะทรมานมาสามสัปดาห์แล้วเดี๋ยววันนี้ไปกินอะไรอร่อยอร่อยกันวันที่ผ่านมาคือกินแต่โจ๊กกินแต่อาหารบดตลอดโอเค
ใช่โอเคครับ
ค่ะ
ครับ
พาคุณพ่อมาทานข้าวแล้วหลังจากทำฟันไหนยิ้มยิ้มยิ้มเอ้ย ตื่นเต้นไหมจะได้กินข้าวจริงจังละ
ตื่นเต้นจ้ะ
เพราะว่าไม่ได้กินไม่กินมากี่วัน
หลายวันมาก อาทิตย์หนึ่งพอดี
คือต้องบอกว่ามันดูสะอาดขึ้นมากเลยอะตอนแรกฟันพี่กายเขาก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ว่าตอนนี้มัน
จริงจ้ะ
perfect ขึ้นแต่นี่แหละกินข้าวมาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วงามเป็นไงฮะ
เตรียมง่ายกว่าเดิมอ่ะ
เออไม่ระแวงละ
ไม่ระแวงเพราะไม่แตกแล้วมันแข็งแรงแล้ว
เรารู้สึกว่าเป็นฟันเรายังคะ
เป็นแล้วนะคะ
งาม ได้กินข้าวกินอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วในเจ็ดวันเฟี้ยวเลยที่รักมันคือฟันเราแล้ว
ดีค่ะอร่อย กินอร่อย กินอร่อยขึ้นนะ
โอ้โห เท่ฮะเหมือนได้แฟนใหม่ พ่อเหมาะกับอันนี้นะ โอ้โหแล้วฟันใหม่ด้วยนี่อุ้ยที่รักเคี้ยวชัดนะ อุ้ยยิงฟันแข่งกันชอบไหมคะทำวีเนียร์
ชอบมากค่ะ
ขอบคุณทั้งพี่หมอวินแล้วก็ เอ็ม ดี ซี ด้วยนะคะที่มาดูแลสุขภาพช่องปากของคุณพ่อแบบนี้ไปแล้วเปิดฟันแล้วต่อไปเปิดหน้ายัง
ยังจ้ะยังมี ยังมีอีก
มีอะไรคะ
มีโปรเจกต์อีก
เราให้ฟังยิง teaser ได้ไหม
ไม่ได้ โปรเจกต์นี้จบก็เปิดหน้าเลย
จริงเหรอ
จริง
ส่วนใครที่บอกว่าอดใจรอไม่ไหวถ้าอยากเห็นหน้าไปย้อนย้อนดูตามช่องเพื่อนอาจจะมีหลุดๆบ้างแต่ช่องนิสายังไม่เปิดเป็นทางการถึงแม้คนจะบอกว่าเห็นหน้าไปแล้วแบบไม่เป็นไรของเรายังถือว่าเรายังไม่ได้เปิด
ยังเห็นไม่ชัดขนาดนั้น
โอเคโอเค